Welcome to Feedpod.
สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Game Among Us Podcast เพราะไม่ว่าในชีวิตจริง หรือในเกม คุณคือผู้เล่น กับผม อาร์ต กันทรหลีนวรัตน์ครับ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ อี พี ที่สอง ของ Game Among Us Podcast Podcast ที่รีวิวเกม โดยอิงจากสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ ก็นี่เป็น อี พี ที่สองแล้ว <laughs> ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่สามารถก้าวผ่านเข้ามาถึงใน อี พี ที่สองได้แล้ว โดยประเด็นที่เราจะหยิบยกมาพูดในวันนี้เนี่ย จริงๆเราต้องบอกก่อนว่าใน ในโลกปัจจุบันเนี่ยครับ มันมีประเด็นอื่นๆผุดขึ้นมาแบบไม่เว้นแต่ละวันให้เราแบบหยิบยกขึ้นมารีวิวเกมได้เลยเนาะ แต่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ย มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ที่เกิดขึ้นในสังคม และเราคิดว่าเราอยากหยิบประเด็นนี้ขึ้นมารีวิวเกม เอ เค เอ มาบอกเล่าต่อ นั่นก็คือกรณีของตู้ปันสุขที่เกิดขึ้นในทั่วทุกสารทิศสารแหงในประเทศไทยเนาะ เอ่อ โดยตู้ปันสุขเนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยคือเป็นตู้ธรรมดาเนี่ยแหละครับ มีคนที่เขามีของที่ต้องการที่จะนำมาบริจาคเนี่ย ก็เอาของเหล่านี้เนี่ยครับไปใส่ในตู้ ส่วนคนที่ขาดเนี่ยหรือคนที่ไม่มีอะครับ ก็สามารถมาเปิดตู้หยิบเอาของไปใช้ไปกินได้เลย โดยผู้ที่คิดค้นตู้นี้ขึ้นมาเนี่ยครับ ในประเทศไทยเนาะเขาบอกว่าเขาได้ inspiration มาจากต่างประเทศที่มีการเอาตู้มาตั้งแล้วก็เอาของสดที่เอาจริงๆแล้วก็คือเหมือนที่กักตุนไว้ในช่วงก่อน ตอนเริ่มต้นของวิกฤตการณ์โควิดนะครับ เอามาให้คนที่เขาไม่มีได้ใช้เพื่อที่จะเอาไป เพื่อที่หนึ่งคือจะไม่ให้ของมันเสียหาย แล้วก็สองคือช่วยเหลือคนอื่นๆด้วย ซึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้มีแบบ offense ว่ามันเป็นโครงการที่มันไม่ดียังไงเนาะ <coughs> แต่ทีนี้เนี่ย เอ่อ ด้วยความที่ว่ามันมีประเด็นหลายๆอย่าง <laughs> ที่แบบพูดถึงเกี่ยวกับตู้ปันสุขเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำทางสังคม เอ่อ คนที่มาถึงแล้วไม่ใช่คนที่เขาขาดจริงๆ แต่เป็นคนที่มาเอาของในตู้เพื่อที่จะเอาไปขายทำกำไรหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ คือมันมีประเด็นต่างๆที่เยอะขึ้นมาก ซึ่งทั้งหมด overall แล้วเนี่ย เราเลยหยิบยกแนวคิดของตู้ปันสุขเนี่ยมาใช้ใน อี พี นี้ นั่นก็คือการแบ่งปันครับผม โอ้ ดีมาก มีการแบบขึ้น intro อะไรจริงจังมากนะฮะ และแน่นอนครับ เมื่อเราพูดถึงคำว่าการแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ sharing อะไรแบบนี้ครับ เราก็จะคิดถึง เอ่อ การที่เรา คือ คือมันต้องมีการกระทำที่มากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้ว นั่นคือหนึ่งคนให้และหนึ่งคนรับ อันนี้คือเบสิกพื้นฐานเลยเนาะ และเช่นเดียวกันครับกับเกมที่เราจะมารีวิวในวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นเกมที่มีความเกี่ยวข้องกับคนหลายคน นั่นหมายความว่าคือมันจะเป็นเกม co-op นั่นเอง อ่า หลายคน หลายคนน่าจะรู้จักเกม co-op ที่แบบมีมากมายอยู่ใน เอ่อ เอ่อ โลก ในปัจจุบัน จะใช้คำว่าในโลกน่ากลัวไป อย่างเช่นเกม Dota ที่มันจะต้องมีผู้เล่น ห้า คนในการที่จะต้องเข้าขากัน เอ่อ เพื่อที่จะพิชิตฐานฝั่งตรงข้ามได้ มาเริ่มกันที่เกมที่หนึ่งเลย นั่นก็คือเกม Family Style Co-op Kitchen <laughs> พอพูดว่า Family Style ทุกคนก็จะแบบมันคือเกมอะไร แน่นอนว่าเกมนี้นะครับ เป็นเกมมือถือนะ บอกก่อน สามารถ เอ่อ เล่นได้ทั้งใน iOS แล้วก็ Android โดยที่แน่นอน เอ่อ มันมีชื่อต่อท้ายเนาะว่าเป็นตัว Co-op Kitchen ดังนั้นเนี่ย มันจะต้องเกี่ยวกับงานครัว ทำครัวอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆ ใช่ครับ เกมนี้จะเป็นเกม Co-op ที่เอาไว้เล่นกับเพื่อน เอ่อ แล้วมันมีธีมของการทำครัวเนี่ยร่วมด้วย จุดประสงค์หลักของเกมเนี้ยนะครับ คือต้องการที่จะให้ ผู้เล่นเนี่ย เอ่อ ส่งวัตถุดิบข้ามกันไปมาในหน้าจอของแต่ละ ของแต่ละผู้เล่นนะครับ โดยที่แต่ละคนเนี่ยก็จะมี mission หมายถึงว่าอาหารที่ต้องทำเนี่ยครับ ไม่เหมือนกัน หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้ เช่น คนนี้ต้องทำสปาเกตตี้ คนนี้ต้องทำสลัดเฉยๆ หรือว่าจะต้องเป็นนาโชแบบนี้ครับ ความสนุกอยู่ตรงที่ว่าเมื่อเรามีผู้เล่น ซึ่งเกมนี้ครับ เล่นได้ เอ่อ สูงสุด แปด คนเนาะ เอ่อ มันจะต่อผู้เล่น คือวิธีการเล่นเนี่ย จะต่อผู้เล่นเป็นวงกลมนะครับ หมายถึงว่า เอ่อ คนที่หนึ่งจะต่อกับคนที่สอง แล้วก็คนที่หนึ่งก็จะต่อกับคนสุดท้ายที่เล่น เข้าใจไหมฮะ มันก็จะเป็นแบบหน้าจอซ้ายขวาเนาะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ วัตถุดิบที่เกิดขึ้นใน ในเกมที่มัน pop up ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้จะเกิดขึ้นแค่ในจอใดจอหนึ่งครับ มันจะเกิดขึ้นในทุกๆจอ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยก็จะต้องเหมือนส่งวัตถุดิบเนี่ยผ่านไปได้ทางซ้ายหรือทางขวาเท่านั้น ความบันเทิงมันอยู่ตรงที่ว่า เช่นสมมติคุณต้องการมะเขือเทศ แต่มะเขือเทศอยู่กับเพื่อนผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป คุณก็ต้องส่งผ่านไปทางซ้ายหรือทางขวาของหน้าจอเนี่ย เพื่อไปให้ถึงผู้เล่นคนนั้นที่ต้องใช้ และแน่นอนครับว่าด้วยความที่มันเป็นเกม co-op เนาะ เอ่อ มันจะมีความบันเทิงอีกทีนึงตรงที่ว่า มันจะมีการทำวัตถุดิบอื่นๆด้วย อ่ะ คือแรกๆ mission แรกเราก็จะเป็นของสดนะ เป็นสลัดง่ายๆอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าใน mission ต่อไปเนี่ย มันก็จะมีของที่เพิ่มมากขึ้น มีอุปกรณ์มากขึ้น เช่น มีเขียงที่เราจะต้องสับ มีหม้อต้ม มีหม้อทอด มีหม้อ deep fry แบบนี้ครับ ซึ่งคุณก็จะต้องใช้ความร่วมมือกับเพื่อนของคุณมากขึ้น เกมนี้เนี่ย เอ่อ ถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าเป็นเกม Co-op Kitchen เนาะ แต่จริงๆแล้ว หลายคนนิยามมันว่ามันคือเกมที่เอาไว้ทำลายมิตรภาพด้วยซ้ำนะฮะ ซึ่ง ซึ่งอันนี้มันเป็นปกติของเกม Co-op อยู่แล้วเนาะ แต่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็น definition ที่เขาให้กันแบบขำๆในแต่ละ ใน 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 ในแต่ละเกมสไตล์นี้มากกว่าเนาะ เอ่อ ซึ่งตรงนี้เนี่ย อย่างที่บอกเนาะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มในมือถือ ผู้ผลิตเนี่ย เอ่อ ผู้ ผู้พัฒนาเนี่ยครับ เขาชื่อว่า Chef Party เนาะ เอ่อ จะบอกอะไรให้ว่าเกมเนี้ยจริงๆแล้ว เอ่อ เป็นเหมือนไอเดียที่ถูก เอ่อ ประมูล ไม่เชิงว่าประมูล หมายถึงว่า เอ่อ ให้แบบว่า เอ่อ ต้องการกำลังสนับสนุนในเว็บไซต์ kickstarter dot com เอ่อ โดยที่เขาใช้ระยะเวลาในการสนับสนุนเนี่ยแค่หนึ่งเดือนเนาะ ต้องการเงินแค่แบบไม่ ไม่มากอะครับ เพื่อที่จะเอามาทำให้เกมนี้มันรันต่อไปได้ แล้วก็แน่นอนครับ เกมนี้ก็สำเร็จแล้วก็ปล่อยให้เราได้ดาวน์โหลดกันแล้วในปัจจุบันนี้ แล้วก็ส่วนตัวเคยเล่นเกมนี้แล้วทั้งกับเพื่อน เล่นกับครอบครัว แล้วก็พบว่าไม่ว่าจะเล่นกับเพื่อนหรือครอบครัวความบันเทิงก็ไม่ต่างกันเลยครับ เพราะว่าแบบ อืม คุณต้องสื่อสารกันมาก มากขึ้นมากๆว่าใครจะเอาอะไร ใครจะ เราจะต้องส่งไปทางไหน ซึ่งถ้าเกิดว่า <coughs> คุณไม่ยอมส่งต่อของหรือวัตถุดิบแบบนี้ครับ วัตถุดิบทั้งหลายแหละที่เพื่อนคุณส่งพาสมาหรือว่าที่มันเกิดขึ้นใน ในหน้าจอของคุณนะครับ มันก็จะกองรวมกันแบบใหญ่โตจนคุณไม่สามารถที่จะส่งของต่อไปได้ หรือถ้าเกิดส่งไปแล้วเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งชิ้นที่ติดไปด้วย ดังนั้นเนี่ยเกมนี้มัน มัน มันสะท้อนให้เราเห็นในแง่ของการแบ่งปัน เพราะแน่นอนเนาะ มัน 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 มันส่งได้แค่ทางซ้ายหรือทางขวาเท่านั้น แล้วบางทีคนที่เขาต้องการวัตถุดิบที่เรามีจริงๆเนี่ย เขาอยู่ไกลออกไป ดังนั้นเนี่ยมันต้องเกิดการแบ่งปันสิ่งของกันเกิดขึ้น มันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแบ่งปันเนี่ยมันเป็น part หนึ่งของความสามัคคีนะ โดยที่อันนี้อ้างอิงจากในเกมนะครับว่าถ้าเกิดสมมติผมมีวัตถุดิบที่เพื่อนมี ผมเลือกที่จะส่งต่อให้เขา เพื่อนสามารถเอาไปทำเป็นอาหาร และเขาสามารถที่จะจบภารกิจของเขาได้เนี่ย มันก็จะส่งผลต่อภาพรวมของทีม ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าผมเลือกที่จะกักวัตถุดิบนั้นไว้ เพราะหวังว่าในอนาคตผมจะต้องได้ใช้วัตถุดิบนั้นแน่ๆ เพื่อนก็ไม่มีวัตถุดิบในการทำอาหาร วัตถุดิบที่ผมจะใช้ก็ไม่มี ต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างกักตุนเอาไว้เนี่ย ท้ายที่สุดแล้ว mission ของแต่ละคนก็จะไม่สำเร็จ พอ mission ของแต่ละคนไม่สำเร็จ mission รวมของทั้งทีมก็จะไม่สำเร็จ คุณคุณไหมครับว่าสถานการณ์นี้มันเหมือนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน นอกเหนือจากนั้นเนี่ย สมมติว่าเพื่อนคนที่ผมจะต้องส่งของให้เขาเนี่ยอยู่ไกลออกไป ผมมีทางเลือกได้แค่ส่งไปทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาให้กับเพื่อนคนอื่นๆ ถ้าเพื่อนคนอื่นๆเลือกที่จะฉกฉวยผลประโยชน์ตรงนี้ไป เพราะคิดว่าในอนาคตเขาจะใช้ แน่นอนว่า mission ของแต่ละคนก็จะยังไม่สำเร็จอยู่ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผู้ให้หรือผู้รับเท่านั้น มันคือทุกคนเลยครับ ทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นได้ทั้งผู้ให้ผู้รับผู้ส่งต่อ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจจริงๆว่าผู้ที่เขาต้องการเนี่ยคือเขาต้องการจริงๆ และผู้ที่หวังผลประโยชน์หรือว่าจะมากอบโกยผลประโยชน์ในช่วงนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้ เอ่อความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น กับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งหรือแม้แต่กระทั่งเกมนี้ครับ มันไม่เกิดขึ้นก็ได้ ยังไงเนี่ยลองพิจารณาดูแล้วกันครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสามัคคีหรือว่าการแบ่งปันเนี่ยมันเป็นแค่ part เล็กๆของความสำเร็จโดยรวม อันนี้พูดถึงภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ นอกเหนือจากเกมละ แต่เพียงแต่ว่าต้องการให้ผู้ฟังเห็นนะครับว่าเอ่อทำไม การแบ่งปันมันยังจำเป็นอยู่ กับการอยู่ร่วมกันในสังคมของของมนุษย์นะเนาะ หุยตึงมาก <laughs> อยู่ดีๆอยู่ดีก็ตึงเลยจากเกม co-op สนุกสนุกก็กลายเป็นว่ามาตึงเลยอ่ะเอาเป็นว่านิดหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราได้จากการเล่นเกม ตัว Family Style แน่นอนว่าเกมที่สองหรือเกมถัดไปเนี่ยจะเป็นเกมอะไรนั้นพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเกมที่สองว่าเป็นเกมอะไร สักครู่ครับผม โอเคมาต่อกันต่อกับ พาเอ่อเป็นช่วงที่สองของ Game Among Us Podcast อี พี ที่สอง เกมที่เกี่ยวข้องกับ การแบ่งปัน โดยที่เรา inspire หัวข้อนี้เนี่ยมาจากเหตุการณ์ตู้ปันสุขที่เกิดขึ้น ในมุมมองของการแบ่งปันเนี่ยมันมีหลายมุมมองที่เราสามารถมองได้ อย่างใน อี พี ที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ อี พี ที่แล้ว อย่างในเอ่อเกมที่แล้วเนี่ยตัว Family Style เนี่ยเราเอาการแบ่งปันมาเชื่อมโยงเข้ากับความสามัคคีที่เกิดขึ้นในหมู่คณะแล้วกันไม่อยากใช้คำว่าสังคมเพราะมันจะดูจริงจังไป มาต่อกันกับเกมที่สอง เกมนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดชื่อไปเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักเพราะว่ามันค่อนข้าง popular มากในช่วงนี้ ช่วงนี้คือช่วงวิกฤตการณ์โควิดเนาะอันเนื่องมาจากหนึ่งคือมันเป็นเกมที่ ที่เหมือนอ้างอิงมาจากชีวิตจริงที่ทุกคนจะต้อง isolate ตัวเอง หมายถึงว่าทุกคนจะต้องแยกตัวเองออกจากสังคม มีการ social distancing กันเกิดขึ้น แล้วก็สองคือเกมนี้เนี่ยวางจำหน่ายในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์โควิดพอดีเลย นั่นก็คือเกม Animal Crossing New Horizon อ่าโอเค ซึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ใน Nintendo Switch เท่านั้นนะครับ ทั้ง Switch ธรรมดาแล้วก็ Switch Lite เลย เอ่อเกมนี้เนี่ยพัฒนาโดยนะครับบริษัท Nintendo แล้วก็ Monolith Soft นะครับที่เขาร่วมมือกันพัฒนาเกมนี้ขึ้นมา ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกม Animal Crossing เนี่ยเป็นเกมที่แบบแฟรนไชส์เนาะมีหลายซีรีส์มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ซีรีส์นี้เนี่ยมา เป็นซีรีส์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเนาะมาเล่นได้กับตัวแพลตฟอร์มของ Nintendo Switch เอ่อตัวเกมเนี่ยครับเป็นเกมที่เหมือนกับว่าคุณไปท่องเที่ยวคือหมายถึงว่า จริงๆแล้วก็คือ เหมือนคุณเปลี่ยนสถานที่แบบอ่าคุณต้องการที่จะพักผ่อนคุณก็เลยเลือกที่จะไปเกาะเกาะหนึ่งที่ ไม่มีชื่อ <laughs> ไม่มีอะไรเลยมีแต่แบบธรรมชาติล้วนๆ เอ่อสิ่งที่เราไปทำคือเราเหมือนไป vacation นะครับไปแบบพักผ่อนไปสร้างบ้านเป็นคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆ Harvest Moon แต่ว่าไม่ต้อง มีการปลูกผักอะไรยิ่งใหญ่ใหญ่โตขนาดนั้นนะฮะจะมีการแบบปลูกต้นไม้เก็บผลไม้มีการเก็บแมลงเข้าพิพิธภัณฑ์มีการเอาดอกไม้มาปลูกมีการบินไปเกาะอื่นๆเกาะอื่นๆในที่นี้คือไม่ใช่เกาะที่มีคนอยู่นะฮะเป็นเกาะที่แบบ ต้องแลกแลกไม้นุกไม้ในเกมอะครับเพื่อที่จะบินไปเกาะอื่นๆแล้วก็ไปเจอกับสิ่งของใหม่ๆแมลงใหม่ๆพืชพันธุ์ใหม่ๆแล้วก็ เอ่อ เพื่อนคนใหม่ๆที่เราสามารถเอ่อไป <laughs> จะใช้คำว่าไปดีล <laughs> น่ากลัวจัง ไปไปทำความรู้จักแล้วก็พาเขากลับมาอยู่ที่เกาะได้ ความน่าสนใจของเกมมันอยู่ที่ว่าทุกคนสามารถเล่นเกมแบบนี้ครับไปได้เรื่อยๆหาเงินสร้างบ้านซ่อมเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยครับตามสไตล์เนาะมันก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างเป็นเหมือนเกมที่เหมือนจำลองการใช้ชีวิตขึ้นมาหลายคนแบบอาจจะสงสัยว่าเออแล้วเกมนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการแบ่งปันยังไง แน่นอนครับว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับการแบ่งปันอยู่แล้วครับเพราะว่า ตัวเกมนี้เนี่ยนะครับมี ระบบที่เรียกว่าเป็น multiplayer อ่าทีเนี้ยครับด้วยความที่ว่าตัวเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยเขาจะมีสองจอยใช่ไหมครับเวลาเล่นปกติคุณก็เล่นสองจอยได้แต่ทีนี้เนี่ยมันมันสามารถแปลงไอ้สองจอยเนี้ยนะไอ้สองจอยสองด้านเนี่ยครับที่ปกติคุณเล่นอย่างเดียวเนี่ยเป็นสองจอยย่อยที่เอาไปเล่นกับเพื่อนได้ อันนี้คือกิมมิคของทาง Nintendo Switch เลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็เลยเล่นกับเพื่อนคนอื่นๆได้ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าโหมด ของการเล่น Multiplayer ใน Animal Crossing เนี่ยเป็นยังไง โหมดแรกนะครับ เรียกว่า Couch Co-op หรือว่าเป็น Party Play เล่นได้สูงสุดเอ่อแปดคนนะครับ แต่เล่นได้ทีละสี่คนนะหมายถึงว่าเล่นพร้อมกันสี่คน ซึ่งคนอื่นเนี่ยอาจจะต้องไปใช้จอยจอยแยกมาอีกทีหนึ่ง นอกเหนือจากนั้นเนี่ยผู้เล่นคนอื่นๆที่ไม่ใช่ผู้เล่น leader ที่มีการเลือกตั้งกันตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะจะไม่สามารถทำอะไรได้มากนักนะครับในเกาะนั้นของเพื่อน แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยจะต้อง เหมือนอยู่ในหน้าจอเดียวกันกับผู้เล่นที่เป็น leader ด้วยครับ เพราะว่าเหมือนผู้เล่น leader เดินไปไหนเนี่ยถ้าเพื่อนคนอื่นตกหน้าจอไปเนี่ยมันจะพุฟกลับมาโผล่อยู่ในหน้าจอเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยความอิสระของผู้เล่นอื่นๆที่ไม่ใช่ผู้เล่น leader เนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะฮะ แต่ก็สนุกสนุกเล่นไปขำๆก็ได้ครับผม มาต่อกันที่โหมด Multiplayer โหมดที่สอง ชื่อว่า Local Wireless Co-op ครับ ที่มันต้องใช้เป็น local wireless เนี่ย เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีเครื่อง Nintendo Switch ของตัวเอง เกมของตัวเองแล้วเนี่ยสองเครื่อง แต่ว่าคุณอยู่ใกล้กันเนี่ย คุณสามารถที่จะเชื่อมโดยใช้ wireless กันได้ โดยที่ตัวละครของเพื่อนนะครับ สามารถมาโผล่ในบ้าน ไม่ใช่บ้านสิ มาโผล่ในเกาะของเราได้นะครับ และเช่นเคยครับ เพื่อนก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากครับผม ก็มาเดินเดินมา จับแมลงอะไรแบบนี้ได้ครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ decoration ของเพื่อนคนอื่นๆได้เลย อ่า อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเลือก คือมันเหมือน มันคล้ายๆกับโหมด Party Play และโหมดสุดท้ายของ Multiplayer นะครับ นั่นคือ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงนะครับ นั่นคือ Online Co-op ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถ ที่จะเล่นได้จาก เอ่อ ต้อง ต้อง ต้องใช้ เอ่อ Nintendo Switch ของตัวเอง แล้วก็เกมของตัวเองด้วยนะฮะ โดยที่สามารถ add เหมือนมันจะมีเป็นโค้ดให้อะครับ พอเรา add โค้ดเสร็จปุ๊บ เราสามารถที่จะไปบ้านเพื่อนได้ สิ่งที่เราทำได้ใน online co-op นะครับ นั่นก็คือการเก็บดอกไม้ การเก็บ เอ่อ ตัวแมลงเอาไปไว้ที่บ้านตัวเองได้นะฮะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะหยิบยกมาพูดกันในประเด็นเรื่องการแบ่งปันเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเพื่อนที่เราชวนเขามาเล่นด้วยกันเนี่ยฮะ มาที่เกาะเราเนี่ย เขาสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าในโหมด multiplayer อื่นๆครับ เขาสามารถที่จะ เดินลุยดงดอกไม้ของเรา เขาสามารถที่จะเก็บผลไม้ของเราได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนี้เนี่ยมันอาจจะรบกวนการเล่น หมายถึงว่าความสนุกของ เจ้าของเกาะที่เราไปหาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราชวนคนไม่ดีเข้าไปเนาะ และมากไปกว่านั้นเนี่ย ระบบเนี้ยครับ ตัว online co-op เนี่ย มันสามารถที่จะเลือก best friend ได้ ซึ่ง best friend เนี่ยครับ ก็ ก็คือเพื่อนสนิทนะเนาะ โดยที่ พอมันมีคำว่าเพื่อนสนิทแล้วเนี่ย มันจะต้องมีความแบบ exclusive มากกว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นๆเนาะ นั่นคือเพื่อนของคุณสามารถที่จะนำอุปกรณ์มาใช้ในบ้านในใน ในเกาะของคุณได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่ากว่าการที่คุณจะมาเป็น best friend ของใครสักคนหนึ่งได้เนี่ย คุณก็ต้องไว้เนื้อเชื่อใจเขาในระดับหนึ่ง เพราะเหมือนคุณเปิด area ในเกาะของคุณ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คุณแบบอุตส่าห์สร้าง อุตส่าห์ไปหาของอะไรเงี้ยมาตกแต่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเนี่ย เข้ามาทำลายเกาะของคุณเนี่ย มาพังสวนดอกไม้ของคุณ มาเก็บผลผลิตของคุณที่คุณทำไว้เนี่ย แน่นอนว่ามันทำให้การเล่นของคุณไม่สนุกขึ้นเยอะเลยเนาะ แล้วก็จากระบบนี้เองอะครับ ทำให้ผมเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ย ในการแบ่งปันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในสิ่งของหรือพื้นที่ส่วนตัวบางอย่างอะครับ เราต้องการความสบายใจเหมือนกันเนาะ เราต้องการความสบายใจจากการที่เราจะยินยอมที่จะแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างให้คนอื่น สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ จาก อ่า เอาอย่างยกตัวอย่างจากเหตุการณ์ตู้ปันสุขอะครับ เรารู้สึกไม่สบายใจเวลาที่เห็นคนที่ เขาไม่ได้ขาด ซึ่งอันนี้เป็นความคิดของเรานะฮะ ว่าเขาไม่น่าจะขาด จริงๆ ถึงไม่เอาของในตู้ปันสุขไปเนี่ย เราไม่ได้เอาไปแค่แบบชิ้นสองชิ้นเหมือนที่คนที่เขาขาดจริงๆทำอะฮะ เขาเอาไปแบบหมดทั้งตู้เลย บางคนขี่มอเตอร์ไซค์มา บางคนพากันมาเป็นแก๊ง บางคนขับรถมาเนี่ย แล้วเราไม่รู้ว่าสิ่งของเหล่านั้นเนี่ย เขาเอาไปทำอะไรต่อ เชื่อว่าถ้าเกิดเขาเหล่านั้นเอาไปใช้ในการดำรงชีวิตต่อเนี่ย หลายคนก็คงไม่เกิดคำถามในใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทีเนี้ยครับ ด้วยความที่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นความไม่สบายใจอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วของที่เราต้องการช่วยเหลือให้คนที่เขาขาดจริงๆเนี่ย มันไปตกอยู่ในมือของคนที่เขาไม่ได้ขาดจริงๆนะครับ มันเลยเกิดความรู้สึกไม่สบายใจแล้วมันอาจจะส่งผลให้เกิดการโต้เถียงว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราให้ของคนอื่นไปแล้วเนี่ย เราควรที่จะวางเฉยหรือควรที่จะรู้สึกไม่ดีกับมัน อันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันถูกหรือมันผิด แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของผู้ที่เขาแบ่งปัน ซึ่งตรงนี้แน่นอนนะครับ ผมไม่ได้จะมาชี้ว่าอันไหนเป็นความรู้สึกที่ถูกต้องหรือความรู้สึกที่ไม่ถูกต้อง เพียงแต่ว่าจะมามอง เอ่อ มา มา มาเหมือนขยายให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแบ่งปันเนี่ยมันเชื่อมโยงเกี่ยวกับความรู้สึกสบายใจหรือความรู้สึกไว้วางใจเหมือนกันนะครับ และนี่เองครับคือสิ่งที่ผมได้จากเกม Animal Crossing ในระบบ Multiplayer อันนี้นะฮะ อื้อหือ ซึ่ง เป็นประเด็นที่ <laughs> ตีแผ่กันยิ่งใหญ่มากครับ ทุกคนสามารถเล่นเกมที่ผมรีวิวมาไม่ว่าจะเป็น Family Style ที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆ หรือว่าในครอบครัวนะครับ หรือจะเป็น Animal Crossing ที่จะเล่นคนเดียวก่อน แล้วก็ไปโคออปกับเพื่อนๆในภายหลังเนี่ย ทุกคนสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องคิดเยอะแบบนี้กับผมก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมต้องการที่จะสอดแทรกมุมมองอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่หยิบยกขึ้นมาให้ได้ลอง ตกผลึกแล้วก็คิดตามดู นะฮะ ยังไงก็ตามและนี่ก็คือทั้งหมดของ อี พี ที่สองของ Game Among Us Podcast นะครับ เอ่อ อี พี หน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามนะครับ ซึ่งติดตามได้ทุกๆเสาร์เว้นเสาร์นะครับ ในทุกๆ Podcast Player ที่คุณใช้เลยนะครับ นอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ย เอ่อ คุณสามารถติดตาม Game Among Us Podcast และรายการอื่นๆใน Feedpod ได้นะครับ ใน Facebook Feedpod หรือ ไอ จี ของเรานะครับ ซึ่ง ไอ จี ของเราเนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาได้ไม่นานเอง ยังไงอย่าลืมไปตาม Follow ไปตามกดไลค์กันด้วยนะครับ และก็แน่นอนครับ หากทุกคนมีข้อติชมอะไรยังไงเกี่ยวกับ เอ่อ Game Among Us Podcast สามารถไป leave comment ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาครับ และเราจะได้ปรับปรุงให้ podcast ของเราดีๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับ กับ อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอขอบพระคุณที่อยู่รับฟังรายการเราจนจบ อย่าลืมมาติดตามและติชมพวกเราได้ทาง Facebook Fanpage Twitter และ Instagram รวมถึงติดต่องานและติดต่อลงโฆษณากับเราได้ทาง feedpod สองพันสิบเก้า แอท จีเมล ดอท คอม ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราก็ขอขอบพระคุณ Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.